หูฟัง True Wireless ยี่ห้อ Sudio รุ่น S Driver ใหญ่เสียงเบสเยอะ Active Noise Cancelling ดีงาม ราคาไม่แพง เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังแบรนด์ใหม่ครับ มีชื่อแบรนด์ว่า Sudio Sudio เป็นแบรนด์หูฟังจากประเทศสวีเดนนะครับ ซึ่งเขาเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยได้ประมาณ 4-5 ปีแล้ว ถ้าเป็นคนที่อยู่ในวงการหูฟัง คนที่ชอบเล่นหูฟังอยู่แล้ว อาจจะคุ้นเคยกับยี่ห้อนี้หรือว่าแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองหรือคนทั่วๆไปอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ วันนี้เลยถือโอกาสมาแนะนำให้รู้จักกับแบรนด์หูฟัง Sudio ไปเลยแล้วกัน <laughs> Sudio เป็นแบรนด์จากประเทศสวีเดน ถ้าพูดถึงในเมืองไทยอาจจะมีคนรู้จักน้อยหรือว่าถือเป็นแบรนด์ใหม่ แต่ถ้าไปที่ประเทศสวีเดน ที่นู่นคือแบรนด์หูฟังอันดับหนึ่งของสวีเดนเลยนะครับ คนสวีเดนเนี่ยใช้หูฟัง Sudio เป็นอันดับหนึ่งเลย ขายดีมากๆที่นู่นนะครับ แล้วเขาก็ออกมาลุยตลาด worldwide ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย Sudio มีสินค้าเป็นหูฟังแบบประเภท True Wireless นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีลำโพงด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็ออกหูฟัง True Wireless ออกมาแล้ว 2-3 รุ่นนะครับ ชื่อรุ่น Fem กับรุ่น Tolv นะครับ ซึ่งชื่อรุ่นของเขาเนี่ยเป็นภาษาสวีเดนนะฮะ หมายถึงตัวเลขนะครับ อย่างรุ่น Fem คือ 5 หมายถึงหูฟังหมายเลข 5 แล้วก็รุ่น Tolv นะครับ หมายถึงเลข 12 ก็คือหูฟังหมายเลข 12 นั่นเอง และวันนี้ครับผมจะแนะนำให้รู้จักกับหูฟัง Sudio รุ่นใหม่ล่าสุด นี่คือ Sudio รุ่น S แปลว่า 1 หูฟัง Sudio รุ่น S นะครับ ผมบอกราคาก่อนเลย เขามีราคาอยู่ที่ 5,690 บาทนะครับ ก็ถือเป็นหูฟัง True Wireless ที่เป็นเลนส์กลางๆ ที่อยู่ในท้องตลาด เพราะว่าหูฟังแบบนี้เนี่ยในท้องตลาดมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันต้นๆ ไปจนถึงเป็นหมื่นหมื่นกว่าก็มีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นราคา 5,690 บาทเนี่ยจะถือเป็นระดับกลางๆ ซึ่งจะมีคุณสมบัติครบถ้วนเลยนะ มี Active Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวน ตัดเสียงรบกวนตอนฟังนะ ไม่ใช่ตัดเสียงรบกวนตอนพูดกลับไป ไม่เหมือนกันนะ เวลาดูโฆษณาอย่าสับสน แล้วก็มีเสียงดี driver ใหญ่เบสแบบหูมาดีมากนะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนนะฮะให้เสียงที่คมชัด มีชาร์จ wireless ได้ด้วย แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่ยาวนาน ก็ถือว่าเป็นหูฟังระดับกลางๆ ที่มีคุณภาพครบเครื่อง ระดับใช้ได้เลยตัวหนึ่งน่าสนใจมากๆ เขามี 4 สีให้เลือกครับ ทางด้านขวาสุดนี้ก็คือ Sudio S รุ่นสีดำ สีดำก็คมเข้มเลยนะครับเป็นสีดำด้านๆนะเป็นผิวด้าน ทุกตัวจะเป็นผิวด้านหมด สีที่ 2 คือสีขาวครับ สีขาวก็สวยนะ หลายคนชอบหูฟังสีขาวใส่แล้วมันเด่นดีนะครับ ตัวนี้ตัวที่ 3 คือสีเขียว เป็นสีเขียวแบบเขียวทหารเขียวขี้ม้าเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผิวด้าน ตัวสุดท้ายคือสีชมพูครับ สวยทีเดียวสำหรับสาวๆเลยนะ สีชมพูอ่อนๆ หวานแหววเทียวนะฮะ น่าใช้มากๆเลยนะครับ ข่าวดีก็คือตอนที่ผมไม่รู้จักแบรนด์นี้นะครับ ผมก็ไปติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายเขาแล้วก็บอกว่าผมขอยืมหูฟังมารีวิวหน่อยได้ไหม ทางแบรนด์เขาส่งมา 4 สีเลย แล้วก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ได้ส่งมาให้ถ่ายอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ส่งมาให้รีวิวอย่างเดียว ฝากพี่หลามแจกคนดูด้วยเลย โอ้โห เป็นไง ใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ยหูผึ่งกันเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะแจกหูฟังตัวนี้ยังไง 4 ตัวนี้เนี่ยคือผมขอไว้ 1 ตัว เดี๋ยวผมจะเลือกว่าผมจะเลือกสีอะไร แล้วเดี๋ยวที่เหลืออีก 3 ชุดเนี่ยจะแจกให้คุณผู้ชมเอาไปใช้กันครับ แกะกล่องออกมา นี่อยู่นี่แล้วครับ ผมเลือกเอา Sudio S รุ่นสีเขียวนะฮะมาให้ดูตัวเคสเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวหูฟังเลยแบบนี้นะครับ เคสมีขนาดเล็กครับพกพาง่ายนะครับ ความหนาหนานิดนึง แต่ว่าก็ดูแล้วไม่ใหญ่โตครับ ผมแกะตัวหูฟังออกมาให้ดูนะฮะให้ดูรูปทรงของหูฟังนะครับเขาเป็นหูฟังที่เป็นทรงกึ่งกึ่ง in-ear นะครับ ก็จะมีจุกยางยื่นเข้าไปในหูเรานิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าใส่สบายแค่ไหน ตัวหูฟังค่อนข้างหนาเห็นไหมฮะเนี่ยจะมีตัว body ที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะ คือการที่มี body ใหญ่เนี่ยมันทำให้เราจับถนัดมือ เวลาเสียบเข้าไปในหูเนี่ยจับง่าย แล้วก็ body ใหญ่ขนาดนี้ driver น่าจะใหญ่ด้วย ในสเปคเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่ามีขนาดของ driver ถึง 10มิลลิเมตรโดยปกติแล้วหูฟังทั่วไปเนี่ยจะมี driver อยู่ที่ประมาณ 6-8มิลลิเมตรครับ ตัวนี้ 10มิลลิเมตรน่าสนใจว่าเสียงเนี่ยจะเล่นใหญ่ขนาดไหนเบสจะเป็นยังไงโอ้โหเดี๋ยวต้องลองฟัง แล้วก็มีระบบ Active Noise Cancelling นะครับ ตัดเสียงรบกวนที่ทำงานผ่านไมโครโฟน 4 ตัว ข้างละ 2 ตัวนะครับ ไมค์ตัวหนึ่งก็จะวัดเสียงภายนอก ไมค์ตัวหนึ่งก็จะวัดเสียงในหู แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาหักล้างกัน ไมโครโฟน 4 ตัวนี้ยังใช้เรื่องของการพูดคุยโทรศัพท์ด้วย เพื่อให้เสียงที่คมชัดนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียงให้ดูนะครับ กันน้ำในระดับ IPX5 ครับ ก็กันเหงื่อ กันน้ำกระเด็นกันฝนได้ ไม่ถึงกระจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ เป็นหูฟังที่มีแบตเตอรี่ยาวนานพอสมควรเลย คือตัวหูฟังเองเนี่ยสามารถใช้ฟังเพลงแบบไม่เปิด noise cancelling นะครับ ได้ 6 ชั่วโมง ถ้าเราเปิด noise cancelling จะได้ 4 ชั่วโมง แล้วถ้าเราใช้คุยโทรศัพท์แบบยาวๆนะ คือทั้งฟังเสียงแล้วก็พูดใช้ไมค์ด้วย เรียกว่าใช้งานมันเต็มที่เลยเนี่ย จะเหลือ 3 ชั่วโมง กับตัวเคสของเขาที่ชาร์จได้อีก 4 รอบ สมมุติเราฟังเพลงแบบเต็มที่เลยไม่เปิด noise cancelling ได้ 6 ชั่วโมง ชาร์จตัวนี้ได้อีก 4 รอบ รวมทั้งหมดเป็น 5 รอบ 6 5 30 อายุการใช้งานรวมๆของการชาร์จแบตเต็มๆ 1 ครั้งได้ 30 ชั่วโมง ถือว่าเป็นหูฟังที่มีพลังงานเยอะแล้วก็ฟังได้นานพอสมควรเลย รองรับ Wireless Charging ด้วยนะครับ สามารถชาร์จไร้สายได้ วางลงไปปุ๊บปุ๊บชาร์จไฟเลย <laughs> เจ๋งดีครับ ก็สะดวกดีนะฮะ พอชาร์จเป็น USB Type C สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ ในหูฟัง Sudio รุ่น S นะครับเขาให้จุกหูฟังมาเยอะมากครับ โอ้โหนี่ฮะให้มาเป็นแผงยังกับแผงยาอย่างนี้เลย โดยปกติหูฟังทั่วไปจะมาให้จุกหูฟังมาก็เต็มที่ 3 ชุด มีเล็กกลางใหญ่เอาไปปรับใช้เอาแค่นั้น แต่ตัวนี้ครับให้มา 8 ชุดครับ มี 5 ชุดที่เป็นแบบว่า parabolic อ่ะเขาเรียกว่าเป็นหูฟังแบบทรงกลวยนะฮะ เป็นจุกหูฟังแบบทรงกลวย มี 5 ชุดนะครับ แล้วก็แบบที่เป็น conic นะครับ ที่เป็นจุกกลมๆธรรมดาเนี่ยอีก 3 อัน รวมทั้งหมด 8 ชุด 8 ขนาด ให้เราเลือกใช้ให้เหมาะสมกับหูเราได้ โอ้โห เรียกว่าไม่ว่ารูหูคุณจะเป็นแบบไหน ยังไงคุณก็ใส่ตัวนี้ได้พอดีอ่ะ สุดยอดให้มาเยอะมาก อันนี้น่าประทับใจมาก ได้เวลาทดลองฟังครับ นี่ลองเลย อันดับแรกนะครับ ผมเล่าถึงความสบายในการใส่หูฟังนี้ก่อน Sudio รุ่น S นะครับเป็นหูฟังที่ใส่สบายสบายมากๆ นี่ผมใช้จุกหูฟังแบบที่เขาให้มามาตรฐานเลยนะไซส์กลางไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับในแผงที่ให้มาเนี่ยยังใช้ของเดิมอยู่เลย ก็ใส่สบายเลยครับ คือจับง่ายเนี่ยด้วยความที่ตัว body มันหนาเนี่ยนะฮะมันทำให้เราเสียบเข้าไปในหูฟังง่าย แล้วไม่ต้องเข้าลึกมากครับ จุกออกแบบดีมากนะฮะมันพอดีกับรูหูผมมาก จริง ๆ แล้วรูหูผมเนี่ยค่อนข้างมีปัญหากับหูฟังอื่นๆนะอย่างเช่นพวก AirPods Pro อะไรเงี้ยใส่แล้วไม่ถนัดครับใส่แล้วไม่อยู่หลุดหูฟังหลาย ๆ ตัวก็ใส่แล้วต้องไปปรับตัวจุกยางจุกหูฟังเพื่อให้มันเข้าที่ แต่ตัวนี้เสียบเข้าไปปุ๊บอยู่เลย แล้วไม่อึดอัดสบาย คนที่กลัวหูฟัง in-ear คือไม่ชอบใส่หูฟัง in-ear เพราะว่ากลัวว่ามันจะอุดเข้าไปแล้วมันจะทำให้เราอึดอัดหูใช่ไหมฮะตัวนี้ไม่ ตัวนี้มันกึ่งๆ ไม่ถึงกับเป็น in-ear นะครับมันแค่ยื่นเข้าไปนิดเดียว แล้วใส่สบายสบายมาก connect เร็วนะฮะเชื่อมต่อได้รวดเร็วดีนะครับแล้วก็ผมลองฟังเพลงดูแล้ว ผมเล่าสไตล์เสียงให้ฟังดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง อันดับแรกรับรู้ได้ถึงพลังของ driver ขนาด 10มิลลิเมตรเลยครับนะฮะโอ้โหเปิดเพลงนี่มาแบบโห dynamic มาเต็มนะฮะพุ่งมาเลยตึงตึงตึงโอ้โหเป็น driver หูฟังที่เสียงดัง แน่นแล้วก็กำลังเยอะ ใครชอบฟังเพลงดังๆเนี่ยตัวนี้ถูกใจคุณแน่นอน แล้วสไตล์เสียงนะครับ ในเว็บของ Sudio เนี่ยเขาบอกว่านี่เป็นหูฟังที่แบบว่าให้เสียงที่แฟลตมากๆ อันนี้ผมขอเถียงนิดนึงไม่แฟลตครับไม่แฟลตเขาจะมีความเป็น color ในย่านเสียงต่ำกับเสียงสูงนิดนึงคือบวกขึ้นมานิดนึง แล้วก็เสียงกลางก็จะหุบลงไปนิดนึง คือถ้าวาดเป็นเส้นกราฟเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เสียงต่ำนะฮะ สมมติเริ่มด้านนี้นะ เริ่มด้านนี้เสียงต่ำก็จะโค้งขึ้นมานิดนึง แล้วก็เสียงกลางก็จะโค้งลงนิดนึง แล้วก็ดีดขึ้นไปเป็นเสียงสูง จะเป็นกราฟทรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาฟังเพลงเนี่ย
เสียงเบสก็จะมาเยอะมากนะมาเป็นลูกชัดเจน
ไดเวอร์ 10 มม ก็จะให้เสียงเบสที่ใหญ่ได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะหัวเบสนะฮะ ผมลองฟังเพลงของวง Queen เนี่ยนะฮะ เพลง Another One Bites the Dust เนี่ยครับ ช่วงที่แบบว่าดีดเบส
ตะดึงตึงตึง ตะดึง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 
นะหัวเบสเนี่ยจะมาแบบชัดมากเป็นลูกเป็นก้อนแล้วมีตัวชัดเจนอ่ะฟังแล้วเป็นลูกเป็นหนักแน่นชัดเจน แต่เบสจะไม่ค่อยลงลึกแบบความถี่ต่ำๆมากๆเลยเนี่ยลงไปไม่ค่อยถึง ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นที่สไตล์ของตัว driver เขาในขณะที่เสียงแหลมจะเดินหน้ามากกว่าเสียงต่ำนิดหนึ่งคือนำมาเลยเขาจะนำอย่างนี้ครับเสียงแหลมนำ
เสียงเบสตาม
แล้วก็เสียงกลางสนับสนุนตามหลัง จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าใครที่ชอบฟังเพลงที่แบบว่าเพลงล็อกๆหน่อยนะฮะเพลงที่มีรายละเอียดของเสียงกีตาร์เยอะๆนะครับกับเพลงที่มีสไตล์การเล่นหนักหน่วงเพลงเร็วเพลงแบบร็อกเพลงเฮฟวี่อะไรเงี้ยคุณจะชอบหูฟังตัวนี้ เพราะว่ามิติมันจะพุ่งมาดีมาก ฟังเพลงแบบคลาสสิกคลาสสิกแบบโอ้โหแบบแบร์รี่แมนิโลสมัยก่อนเนี่ยที่เล่นพวก double bass อะไรเงี้ยมันก็จะมาเป็นลูกชัดเจนดีมาก ก็ถือว่าเป็นหูฟังตัวหนึ่งที่ไม่แฟลตนะครับ แต่ก็ color อยู่ในระดับที่ดี ฟังแล้วน่าตื่นเต้น ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิม มีสไตล์เสียงที่น่าสนใจ แล้วเสียงชัดดีครับ เสียงแหลมนี่ไม่แตกไม่พร่าเลย คุมความถี่ได้ดีมากๆ น่าสนใจ Active Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวนนะครับ กดปุ่มค้างไว้ 2 วินาทีนะฮะ กดค้างไว้ปึ๊บ Noise Cancelling จะทำงาน พี่จิ๊บลองเรียกชื่อผมดังๆ
พี่หลามครับ พี่หลาม
ไม่ได้ยิน <laughs> ผมวัด noise cancelling อย่างนี้ วัดจากความรู้สึก ถ้าเราเอานิ้วมาดีดนิ้วใกล้ๆหูฮะ ได้ยิน อย่างเงี้ยได้ยิน แต่พอผมดีดเลยออกมาหน่อยในระยะนี้ เนี่ยฮะตรงนี้ยังได้ยินบางๆ ตรงนี้ไม่มีแล้วครับ เลยมาตรงนี้นี่คือไม่ได้ยินแล้ว แล้วก็เก็บ room tone ออกไป เขาใช้ไมโครโฟน 4 ตัวในการทำ noise cancelling ซึ่งผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจาก noise cancelling ของยี่ห้ออื่นๆ ผมเคยยกตัวอย่างหลายยี่ห้อ อย่างเช่นบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะตัดทุกความถี่เลย มันจะทำให้มันเงียบเงียบแล้วมันน่ากลัว เงียบคือเงียบจนได้ยินเสียงความเงียบ มันจะแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย อันนั้นน่ะมันเงียบเกินไป แต่ตัวนี้เหมือนกับเขาใช้ไมโครโฟนวัด แล้วเขาก็ไปดึงเสียง room tone ที่มีอยู่ อย่างเช่นเสียงแอร์หรือเสียง ความเงียบของห้องนั้นเนี่ยเข้ามานิดๆมันทำให้เราใส่เข้าไปปุ๊บเราไม่อึดอัดครับใน noise cancelling ทำงานแล้วเราไม่อึดอัดเรารู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แบบว่าเวิ้งว้างจนเหมือนไม่ได้ยินไม่ได้เหมือนคนหูอื้อคนหูอื้อจะได้ยินแต่เสียงในหูตัวเองถูกไหมฮะอันนี้ไม่เป็นแบบนั้นก็ถือว่าเป็น noise cancelling ที่ดีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เวลามีใครเดินพูดเข้ามาใกล้ๆเราเนี่ยเดินเข้ามาใกล้ๆเราแล้วเราก็จะได้ยินถือว่าเป็น noise cancelling ที่ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยหลายคนน่าจะอยากรู้ว่าหูฟัง Sudio รุ่น S ตัวนี้นะครับใช้ดูหนังฟังเพลงเนี่ย delay หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายคนแคร์เรื่องนี้มากนะครับว่าหูฟังถ้า delay แล้วมันดูหนังฟังเพลงไม่สนุกหรือบางทีเล่นเกมก็ไม่สนุกใช่ไหมครับวิธีทดสอบทำอย่างนี้ครับง่ายๆนะฮะเราก็คือผมจะเปิด YouTube นะฮะมันจะมีคลิปหนึ่งครับที่ชื่อว่า Audio Video Sync Test ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ทดสอบเสียง delay ครับโดยที่เรา play วิดีโอตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะฟังเสียงของเนี่ยมันจะมีลูกเด้งอยู่นะฮะว่าลูกที่เด้งลงมาเนี่ยเสียงมันดังตรงที่มาตรวัดตรงไหนนะฮะถ้าเลยเลขศูนย์มาเยอะก็จะสังเกตได้ว่าคลิปนั้นน่ะ delay ผมลองดูนะครับ เสียงมันจะดังตรงที่เลยเลขศูนย์มานิดนึงเขาจะมีขีดย่อยๆอยู่ใช่ไหมฮะยังไม่ถึงขีดหนึ่งครับยังไม่ถึงขีดแรกนะฮะหูฟังตัวนี้จะได้ยินเสียงตรงนั้นครับเลยศูนย์มานิดนึงคือหูฟังทั่วไปยังไงก็ต้อง delay อยู่แล้วแต่ว่ามากน้อยแค่ไหนไม่เกิน1ขีดแรกนี่แสดงว่าไม่เกิน100 millisec นะฮะอันนี้ผมประมาณคร่าวๆนะครับก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างตรงไม่ delay เลยนะครับดูหนังฟังเพลงนี่ตรงปากแน่นอนเล่นเกมนี่ทันท่วงทีแน่นอนนะครับถือว่าค่าของความ delay ใช้ได้ครับต่อไปก็จะเป็นการทดสอบเสียงโทรศัพท์นะครับดูว่าไมโครโฟนของ Sudio รุ่น S ตัวนี้จะพูดคุยแล้วได้เสียงประมาณไหนผมอัดเสียงไว้ให้แล้วครับลองไปฟังดูครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 4 นี่คือเสียงจากไมโครโฟนของหูฟัง Sudio รุ่น S นะครับ ก็พูดผ่านการโทรศัพท์ก็จะบันทึกเสียงออกมาได้คุณภาพเสียงประมาณนี้ ลองฟังดูนะครับว่าใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ
บทสรุปนะครับหูฟัง Sudio รุ่น S นะครับถือเป็นหูฟัง True Wireless ระดับกลางที่มีคุณภาพครบเครื่องพอสมควรเลยนะครับถือว่าเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเลยนะอันดับแรกคือเขาใส่สบายตัวหูฟังเนี่ยก็ body หนาๆจับสบายยัดใส่หูง่ายใส่แล้วไม่อึดอัดที่ชอบมากๆเลยคือเขามีจุกหูฟังให้เลือกตั้ง8แบบเนี่ยคือใครก็ตามไม่ว่าคุณจะมีรูปทรงหูแบบไหนอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้แต่เชื่อว่า1ใน 8 อันเนี้ยมันต้องพอดีหูคุณเนี่ยแล้วคุณต้องรู้สึกสบายแน่ๆอันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับเสียงก็ดีครับเป็นหูฟังที่มี color ช่วงเสียงทุ้มกับเสียงแหลมนิดนึงใครชอบฟังเพลงแบบเบสหนักๆเสียงแหลมพุ่งๆแต่ไม่กัดหูตัวนี้ใช่เลยนะครับเสียงกลองแบบตุบๆๆเนี่ยโอ้โห นี่แหละเป็นหูฟังสไตล์คุณเลย Active Noise Cancelling ก็เงียบในระดับสบายๆไม่ใช่เงียบแบบหูดับแบบหวาดกลัวอยู่ในความมืดจนแบบว่าเสียงไม่มีเสียงอะไรเลยเนี่ยอันนั้นมันออกเหวอไปนิดนึงนะครับแต่อันเนี้ยถือว่าเป็นความเงียบอยู่ในระดับที่สบายแบตเตอรี่ยาวนานใช้ได้ชาร์จไร้สายได้นะครับเสียงคุยโทรศัพท์ระดับกลางๆผมว่าไม่ได้ดีมากรูปทรงสวยพกพาง่ายกับสีสีให้เลือกนะครับนั่นก็คือเขียวขาวชมพูดำชอบสีไหนเลือกเอาในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการเอาสีเขียวมารีวิวไปแล้วนะครับตัวสีเขียวก็ได้เลอะขี้หูผมไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นผมเลือกสีเขียวนั่นหมายความว่าคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมอีก3ท่านที่เป็นผู้โชคดีจะได้สีขาวสีชมพูสีดำไปซึ่งผมขออนุญาตบอกแบบนี้ก่อนนะครับคนที่เป็นผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยผมไม่ให้เลือกสีเพราะว่ามันจะมีปัญหาถ้ามีคนนึงอยากได้สีขาวแล้วอีกคนนึงก็อยากได้สีขาวเหมือนกันมันไม่ใช่เรื่องของผมเลยที่ต้องมานั่งเคลียร์ให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นผมเลือกให้เลยคุณได้สีไหนเอาสีนั้นไปไม่ต้องบ่นมันเป็นของแจกนะ
Okay.
<laughs> อย่าซีเรียสได้สีไหนเอาสีนั้นผมขอเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการเลือกให้คุณเอง
Okay.
กติกานะครับกติกาคือ Sudio เป็นหูฟังจากประเทศสวีเดนแล้ว Sudio ใช้ตั้งชื่อรุ่นเป็นหมายเลข Sudio S แปลว่า 1 คนที่จะร่วมสนุกชิงหูฟัง 3 ตัวนี้นะครับผมอยากให้คุณไปหาภาษาสวีเดนนะครับตั้งแต่ 1 ถึง 12 ครับพิมพ์มาเป็นภาษาสวีเดนนะ1ถึง 12 พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ใครที่พิมพ์ถูกต้องผมจะคัดเลือกมาแล้วถ้ามีจำนวนเยอะเราก็จะมาทำการ random นะครับอันนี้ทั้ง YouTube และ Facebook เลยนะ2ที่เลยเอามารวมกันแล้ว random แล้วประกาศผลนะครับผมจะทิ้งเวลาให้สักระยะหนึ่งเพื่อให้มีคนร่วมสนุกกันได้อย่างเต็มที่เรียกว่าชุ่มฉ่ำกันเลยแหละแล้วเดี๋ยวก่อนจะหมดเวลาเนี่ยผมจะเข้าไปพิมพ์คอมเมนต์บอกว่าหมดเวลาวันนี้เวลานี้นะครับแล้วหลังจากนั้นคือตัดทิ้งแล้วก็เอาทั้งหมดมา random นะครับขอบคุณ Sudio ด้วยนะครับตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับที่ส่งหูฟังมาให้ทั้งหมดนี้เลยแล้วก็ให้เราไปแจกคนดูด้วยเลยนะครับใครสนใจนะครับร่วมสนุกแล้วไม่ได้ของไม่เป็นไรไปอุดหนุนเขาเถอะนี่คือหูฟังระดับราคา 5,690 บาทที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งเลยแหละเสียงดีนะฮะไม่ต้องห่วงเลยคุณสมบัติดีพร้อมทุกอย่างนะครับคุณลองไปดูได้รายละเอียดไปถามว่ามีที่ไหนขายบ้างนะครับหรือว่าไปสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page Sudio Thailand ขอบคุณ Sudio ครับ